น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเมืองทรัพย์พยกเจ็ดเจ็ดครับ
ครับผมยิชกพิกัด
ร้อยสามสิบแปดครับ
เป็นไงมาสอบเกินไป
จุดสี่ครับ
ก็ลดไปชุดหนึ่ง
ครับผม
นะวันนี้คุมมากี่โลแล้วครับ
ห้าโลครึ่งครับ
คุมมาห้าโลครึ่งนะก็ปกติของเรา
ครับ
แล้วนี่ต่ำสุดได้ยังร้อยสามแปดตอนนี้
ต่ำสุดแล้วครับ
เริ่มตึงแล้วนะวันนี้เจอกับ
ที่กับเฟลครับ
เจอกันมากี่ครั้งครับ
สามครั้งครับ
สามสองหรือสามอ่าสองวันนี้ครั้งที่สามเป็นไงสองครั้งที่ผ่านมา
สองสองครับครั้งนี้ครั้งที่สาม ครับ ชนะทั้งคู่ครับ
เออแล้วเราวันนี้จะให้เขาหายคาใจไหม
ไม่ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะเอาให้หนักใจกว่าเดิม
ครับผม
โอ้ยแล้วเราชนะเขาลูกไหนอ่ะสองที่ไฟท์ที่ผ่านมา
ก็ร่างกายครับความแข็งแรงครับ
เออเอาลูกหนักเอาลูกบู๊บดเข้าไป
ครับ
แล้วเขามีอะไรที่ทำเราปวดหัวบ้างเนี่ย
ก็มีเข่ากับศอกครับ
อ่ามีเข่ากับศอกเราจะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ดูวิธีดีกว่า
ดูบนเวทีดีกว่าแต่บู๊เหมือนเดิม
ครับ
ตามสไตล์เมืองซับ
ครับ
นะวันนี้ก็ชกก็เกือบเย็นนะ
ครับ
สามโมงสี่โมงน่าจะแรงกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
และเราล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกวันลุมพินีครับ
อ่าเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
เออวันนั้นนี่โหนมเล็กนี่มันหนักไหม
ครับ ครับ
เจ็บหนักอยู่เนอะ
ครับ
เออแต่ก็พักแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ซ้อมต่อเลย
ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
อ่าหกสิบเจ็ดโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ก็ได้หมดครับเดินก็ได้ถอยก็ได้ครับ
อ่าก็บู๊ตั้งรับได้หมดเลยถนัดซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้ว
เป็นร้อยนะฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวย เอฟ ซี ของเมืองทรัพย์ครับช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อืม ขอบคุณครับ
ครับ